MIDO เรือนทองครับ กระไหลทอง 10K ครับ เป็นนาฬิกาไขลานครับ MIDO รุ่นนี้เป็น MIDO ใช้เครื่อง 1200 multifort ครับ อาการคือ เครื่องไม่เดินครับเก็บไว้นาน สนิมขึ้น ตัวจักรหลายตัวครับ การถอดเม็ดมะยมนะครับให้ไข ตัวนี้นะครับ3รอบนะครับ ไขออก3รอบแล้วดึงเม็ดมะยมออกครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วถอดเครื่องออกมา MIDO รุ่นนี้จะมีจักรลอยอยู่ตรงนี้นะครับ การถอดจักรลอยนะครับ ต้องงัดให้ตรงๆนะครับเนี่ย สอดเข้าไปตรงนี้ครับงัด มือขวา งัดซ้ายมือซ้ายงัดขวาครับ ให้ตัวจักรตรงๆออกมาครับ ถ้างัดผิดนะครับตัวจักรด้านในจะหักนะครับ ต้องระวังให้ดีด้วย อย่ารีบร้อนถอดครับค่อยๆงัดค่อยๆแซะออกมา แล้วจะมีจักรเข็มนาทีตรงนี้ครับ จักรเข็มนาทีจะอยู่ตรงกลางนี้ จักรเข็มนาทีเล็กๆครับถอดออกมาครับ ไม่ใช่เข็มนาทีครับจักรเข็มวินาทีครับ ไขน็อตออก ไขน็อตออกแล้วถอด ตัวจักร ถอด เอาจักรกอกออกก่อนครับจักรกอกตัวนี้ ไม่อยากให้เสียหายครับตัวจักรสายใหญ่ถอดจักรกอกออก ถอดแผ่นทับตัวจักรออกมา แผ่นทับตัวจักรครับ แล้วแผ่นทับกระปุกลาน ก่อนถอดแผ่นทับกระปุกลาน ใส่เม็ดมะยมไว้ก่อนครับ แผ่นทับคอม้าไขน็อตออกครับ น็อตบนกระปุกลานครับถอดออกด้วย แผ่นทับคอม้าครับ ถอดออกมาขั้นตอนนี้นะครับถ่ายรูปเอาไว้ชัดๆเลยครับ จำเอาไว้ด้วยครับอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตัวจักร ถ่ายรูปเก็บไว้เลยครับ แล้วนำตัวจักรทุกตัวนะครับมาล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวไหนเป็นสนิมมากเปลี่ยนเลยครับ อย่าทิ้งไว้ทิ้งไว้จะเป็นเชื้อ ร้ายครับเชื้อร้าย ถอดอะไรทุกตัวออกมาล้างให้หมดครับ และการถอด เข็มใช้เครื่องมือครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ จับเข็มออกทั้งหมดเลยครับ3เข็มนะครับ บีบขึ้นมาให้หลุดทั้ง3เข็มครับ แล้วไขน็อตครับไขน็อตข้างๆตัวนี้ ข้างนี้ครับไขออก3รอบครับ ข้างนี้ไขออก3รอบเช่นเดียวกัน แล้วนำ หน้าปัดออกมาครับ ที่ต้องไขน็อตเพราะว่าตัวน็อตจะมาล็อกขาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสองขานะครับ ล็อกขาหน้าปัดให้แน่น และถอด ชิ้นส่วนทุกอย่าง มาใส่ภาชนะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันเบนซินขาวครับ แล้วใช้แปรงครับ ปัด ตัวจักรทุกตัวครับ แท่นเครื่อง ก็ล้างปัดทำความสะอาดครับให้สะอาดครับแท่นเครื่อง และตัวจักรทุกตัวครับ ปัด ด้านนี้ปัดเสร็จแล้วหมุนไปนะครับ ด้านนี้ปัดหงายขึ้นมาแล้วหมุน ปัดตัวจักรให้สะอาดทุกตัวนะครับ แล้วชมแล้วถอดจากทุกตัวแล้วดูว่าตัวไหนมันเป็นสนิมเยอะเกินไปนะครับ ต้องถอดมาเปลี่ยนนะครับ อย่าทิ้งเอาไว้ครับ เราจะข้ามขั้นตอนล้างตัวนี้ไปครับเพราะว่า ทุกคลิปที่เราถอดเครื่องให้ดูเราจะล้างทำความสะอาดให้ดูทุกคลิปแล้วครับ เดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อครับว่าถอดแล้วล้าง เหมือนกันทุกคลิป เมื่อถอดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันตามรูทับทิมนี้นะครับ ด้านนี้ดูก็ได้ทับทิมสีแดงๆนี่ครับ ตรงนี้1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด ตามรูทับทิมครับตัวจักรตรงนี้ก็หยอด นิดๆนิดๆครับหยอดเพื่อให้ พวกบังคับการเข็มตั้งเวลาเนี่ยมันจะได้คล่องตัวครับ แล้วมาดูการประกอบกันครับ หยอดหลังจากล้างเครื่องเสร็จแล้วหยอดน้ำมันทุกรูแล้วนะครับ ก็มาประกอบเครื่องครับ วางกระปุกลานลงไปครับ จักรเหล็กวางลงไปตำแหน่งนี้ครับเอาด้านสั้นลงนะครับจักรเหล็ก วางให้ลงรูครับ ลงรูสีแดงๆนี่ครับ จักรเหล็ก จากตัวที่ จักรเหล็กและจักร สอง ใส่จักรเหล็กลงไปแล้วใส่จักรสองครับ จากตัวที่มันมีแกนโผล่มายาวๆครับเพื่อจะใส่ จักรตัวลอยครับจักรลอย จากตัวที่สองใส่ไปแล้วจากตัวที่สามครับสอดลง วางลงบนสุดครับ จากตัวที่สามวางลงบนสุด แล้ววางแผ่นทับ ตัวจักรบังคับไว้ครับ วางแผ่นทับตัวจักร แล้วจัดตัวจักร ให้ลงตำแหน่งทุกตัวครับ ค่อยๆเคลียร์ให้ตัวจักรตรงนะครับ มือ นิ้วซ้ายตัวนี้ก็กดแผ่นทับตัวจักรเบาๆครับ แล้วค่อยๆเคลียร์ตัวจักร ให้ลงตำแหน่งทับทิมล่างบนครับ เมื่อเราเคลียร์ลงเรียบร้อยดีแล้วจักรทุกตัวจะหมุนตามกันไปได้นะครับ แล้วไขน็อตบังคับไว้หนึ่งตัวก่อนครับ แล้ววางแผ่นทับ กระปุกลานลงไปครับ วางแผ่นทับกระปุกลาน และ วางจานบนกระปุกลานครับ วางจานบนกระปุกลาน วางจานกระปุกลานให้ลงตำแหน่งนี้ครับ จะเป็นรูสี่เหลี่ยมนะครับวางให้ตามรูนะครับ ให้เข้ารูสี่เหลี่ยมแล้วขันน็อตยึดไว้ครับ แล้วลองขึ้นลานดูครับ ถ้าไขลานแล้วตัวจักรหมุนอย่างนี้นะครับแสดงว่า ทุกตัว ทำงานได้ทุกตัวครับ แล้วใส่เข็มวินาที ใส่เข็มวินาทีนะครับ เข็มวินาที วางเข็มวินาทีลงไป ก็ตามด้วยจักรลอยครับ นาฬิการุ่นนี้จะมีจักรลอยอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวครับ เข็มวินาทีต้องเอาสปริงตรงนี้ทับไว้นะครับ ทับไว้บนเข็มนาที และขันน็อตครับ แล้วลองหมุนลานดูอีกครับ จากทุกตัวถ้าหากหมุนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ แล้วก็เตรียมใส่ม้าลงไปครับ วางคอม้าลงตำแหน่งนี้ครับ วางให้ลงรูครับ ทับทิมสีแดงๆนั่นนะครับ แล้ววางแผ่นบังคับลงไปครับ แล้วจัดคอม้าให้ ลงตำแหน่งครับ เมื่อคอม้าลงตำแหน่งแล้ว ขันน็อตครับ ยึดคอม้าไว้หนึ่งตัวครับ แล้วลองไขลานดู3 รอบครับ เขี่ยคอม้าไปทางขวา ค่อยๆเขี่ยมาทางซ้ายจะดีดเองนะครับ ครับเขี่ยซ้ายขวาเขาจะดีดเอง เมื่อเขาดีดเองเรียบร้อยแล้ว คอม้าเนี่ยโปรดสังเกตดูนะครับ จะมีง่ามอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยง่ามคอม้าครับเนี่ยอยู่นี่ จะเป็นง่าม ต้องวางทับทิมนะครับให้ลงง่ามนี้นะครับให้ลงตรงกลางง่ามนี่เลย ทับทิมจะอยู่ด้านนี้ครับจะอยู่ตรงจักรกอกเนี่ยจาทับทิมตัวนี้ครับ ทับทิมจะเป็นสีแดงๆนี่นะครับ เราคว่ำลงปุ๊บทับทิมจะอยู่ทาง ด้านบนนี้นะครับ เราก็สอดลงไป สอดให้เข้ากับคอม้าครับ สอดให้เข้าถ้าไม่เข้าถอดเอาออกมาถอดใหม่ครับ เอาออกไปใส่ใหม่ เข้าง่ามเรียบร้อย ตัวจักรกอกจะทำงานทันทีครับ นี่ครับ ตัวจักรกอกจะหมุนทำงานได้ทันที ใส่น็อตให้ครบทุกตัวครับ ใส่น็อตให้ครบทุกตัวครับ แล้วนำจักรชั่วโมงใส่เข้าไปครับ แผ่นรองจักรชั่วโมงครับ และหน้าปัดวางลงไปครับ วางหน้าปัดให้ขาลงร่องนะครับ เมื่อขาลงแล้ว ก็ขันน็อตล็อกขาหน้าปัดไว้ครับ หน้าปัดจะได้ไม่ไปเยอะ และวางเข็ม ชั่วโมงลงไปครับ วางเข็มชั่วโมงเข็มนาที เข็มวินาที แล้วนำลงมาประกอบตัวเรือนครับ นำประกอบลงประกอบตัวเรือนใส่เม็ดมะยม อย่าลืม ขันล็อกเม็ดมะยมนะครับ ขันเข้าไปครับให้แน่น เหมือนที่เราถอดออกมาครับ ถ้าแน่นแล้วจะดึงตั้งเข็มได้นะครับ นี่ครับจะหมุนเข็มตั้งเวลาได้ ก็เป็นอันเสร็จครับ เมื่อท่านได้ชมแล้ว ไปศึกษากันดูนะครับ ถ้ามีเครื่อง MIDO รุ่นนี้ก็นำมาถอดประกอบตามไปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านศึกษาอีก ต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ มะยมแท้ๆครับ หุ้มทองเลยครับ ก็หาให้เขาได้ครับ แต่จะหายากสักนิดครับตอนนี้ ดู